ตระกูลนายกตระกูลชินวัตร
ในที่สุดพิธีกรรมของการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคก็จบลงแบบ happy ending ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตามประกาศสิทธิ์ของใครบางคนก็ไม่รู้คือคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นแคนดิเดตนายกอยู่แล้วก็สามารถที่จะเป็นนายกต่อคุณเศรษฐาได้เลยขึ้นอยู่กับวันวอเวลานอที่เหมาะสมนี่ก็คือนายกคนละครึ่ง
ค่ะ
อายุเยอะที่สุดแก่ที่สุดก็คืออาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลคนเดียว
ค่ะ
ที่เหลือนี่รู้สึกจะสามสิบ สี่สิบประมาณนี้นะฮะอืมก็คือเป็นเป็นเป็นคนรุ่นใหม่คือเป็น เรียกง่ายๆว่าเป็นรุ่นลูก
ใช่ค่ะ
รุ่นลูกของกรรมการบริหารเพื่อไทย
ชุดเดิม
นะฮะใช่ฮะ
<laughs> ค่ะ
พระพชระจันทจันทรลวงทองก็ลูกลูกของพี่เสิร์ช
ค่ะ
นะฮะ สรัสนันอนพพรก็ลูกลูกของพี่ เอ่อพี่ตีพงพงพงศกรอนพพร
พงพงศกรอนพพร
ที่ขอนแก่นถูกไหมฮะเออนี่ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นรุ่นลูกทั้งนั้นเลยนะฮะที่มาเป็นกรรมการบริหารพรรค เพื่อไทย
ค่ะ
หัวหน้าพรรคก็คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเลขาพรรคก็ตามนั้นนะฮะสรวงศ์เทียนทองแล้วก็โฆษกพรรค
คุณบรูคดนุพร
ดนุพร ปุณกัน
ค่ะ
จบนะฮะอของเพื่อไทยนี่คือชุดใหม่ชุดที่เขาจะเอาไปประชาดากับก้าวไกลนะฮะถือว่าเอาคนรุ่นใหม่มาคนรุ่นเก่าคนรุ่นแก่เนี่ยนะฮะนั่งมองเขาแล้วกันไปดูนะฮะว่าสารบบหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันมีใครกันบ้างนะฮะ
ก้าวไกล คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนที่แปดนะคะไล่เรียงตั้งแต่คนแรกค่ะคุณบรรจงศักดิ์วงศ์รัตนวรรณนะคะต่อมาคนที่สองค่ะคุณสุชาติธาดาธรรมรงเวชโดยคุณบรรจงศักดิ์นะคะตั้งแต่ยี่สิบกันยาปีห้าสิบถึงยี่สิบกันยาปีห้าหนึ่งคุณสุชาติตั้งแต่ยี่สิบกันยาห้าสิบถึงยี่สิบกันยาห้าหนึ่งอ่ะทำไมซ้ำกัน
ฮะ อ่ะ
แล้วก็คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์นะคะเจ็ดธันวาห้าหนึ่งถึงสี่ตุลาคมห้าห้าคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณค่ะสามสิบตุลาห้าห้าถึงสิบหกมิถุนายนห้าเจ็ด แล้วก็มีคุณวิโรจน์เปาอินค่ะจากสิบหกมิถุนาห้าเจ็ดถึงสองกรกฎาคมหกสองแล้วก็ยี่สิบแปดตุลาหกหนึ่งถึงสองกรกฎาคมหกสองคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะคะสิบสองกรกฎาคมหกสองถึงยี่สิบแปดตุลาหกสี่คุณหมอชลน่านศรีแก้วยี่สิบกันยา คุณหมอชนคุณผู้ชมคะข้อมูลวันที่อาจจะผิดนะขออภัยเดี๋ยวเราเช็คให้คือคุณหมอชลน่านก็คือเป็นหัวหน้าพรรคคนล่าสุดก่อนที่คุณอุ๊งอิ๊งจะมาคุณอุ๊งอิ๊งนับตั้งแต่วันนี้
ครับ ฮะ
ยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกหกถึงปัจจุบันค่ะ
ครับฮะคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าขอบคุณนายทักษิณชินวัตรที่ทำให้ได้เห็นถึงความตั้งใจและอุดมการณ์ของท่านได้เรียนรู้ใกล้ชิดและเป็นแรงบันดาลใจในการดำรงชีวิตรู้ดีภารกิจนี้ยิ่งใหญ่และสำคัญโดยเฉพาะบริบททางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วทุกวันนี้เรามั่นใจเรามีบุคลากรที่มีความสามารถมีประสบการณ์มาตั้งแต่ไทยรักไทยจนถึงปัจจุบันเราจะพัฒนาพรรคแล้วก็จะกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งให้ได้นะครับนี่ก็คืออุ๊งอิ๊งประกาศวันนี้นะครับในขณะที่ นายกเศรษฐานะฮะก็เอาเรื่องที่ยังไม่เกิดนะครับมาพูดวันนี้เลยนะฮะ
บอกว่าบอกไปแล้วให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็ขอให้บอกแต่ก็คิดว่านางสาวแพทองธารเก่งอยู่แล้วทีมงานก็เป็นคนรุ่นใหม่มีแรงมีพลังสูงอยู่ทุกคนจึงมีความมั่นใจจากนั้นนะคะนายกเดินเข้าลิฟต์ช่วงที่ตอบคำถามนักข่าวแล้วนักข่าวไม่ได้ถามอะไรคุณผู้ชมคะมันจะมีจังหวะที่คุณเศรษฐาหันมาหานักข่าวเองแล้วบอกว่ามั่นใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเป็นนายกได้สบาย
นั่นหมายความว่านายกคนละครึ่งเหมือนที่น้องมิวว่าเหรอฮะ
อ่า
นายกคนละครึ่งนะครับแต่ว่าจะจะครึ่งครึ่งปีครึ่งเดือนนะฮะหรือยังไงก็ไม่ทราบได้ ทีนี้ของเพื่อไทยเองเนี่ยนะฮะพรรคเพื่อไทยตั้งแต่เป็นไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วมาจนถึงเพื่อไทย นี่คือต้นฉบับประชานิยมเขาเรียกว่าประชานิยมตัวพ่อฮะในการหาเสียงเลือกตั้งแต่ละครั้งไล่มาตั้งแต่สามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับนี่ก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะฮะได้ทำนะฮะไม่ได้หลอกกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
กองทุนหมู่บ้านก็สำเร็จได้ทำนะฮะ
อ่า ค่ะ
ไม่ได้หลอกกันจำนำข้าว
ทำค่ะ
ก็สำเร็จ
ค่ะ
ได้ทำนะฮะไม่ได้หลอกกันแต่ว่าเหลืออีกสามอย่างจะได้ทำหรือเปล่าดิจิตอลวอลเล็ต
อ่า
หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
นะครับค่าแรง
หกร้อยบาทภายในปีเจ็ดสิบแล้วก็ปริญญาตรีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าทำได้สามอย่างนี้ไม่หลอกกันนะฮะ คือรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสในการที่จะไปสู้กับพรรค
ก้าวไกล
ก้าวไกลได้นะครับทีนี้เฉพาะตระกูลชินวัตรที่บอกว่าเป็นตระกูลนายกเนี่ยนะฮะไปดูว่านายกรัฐมนตรีมาจากครอบครัวนี้แล้วกี่คนนะฮะเริ่มจากคุณทักษิณเลย
คุณทักษิณนะคะเป็นนายกช่วงปี สี่สิบสี่ ถึงปี สี่สิบเก้า ค่ะรวม ห้า ปี สองร้อยยี่สิบสอง วันนะคะคุณยิ่งลักษณ์ช่วงปี ห้าสิบสี่ ถึงปี ห้าสิบเจ็ด รวม สอง ปี สองร้อยเจ็ดสิบห้า วันคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะก็เป็นนายก เจ็ดสิบห้า วันเริ่มตั้งแต่ สิบแปด กันยา ห้าสิบเอ็ด ถึง สอง กันยา ห้าสิบเอ็ด ค่ะต่อมาถึงคุณอุ๊งอิ๊งชินวัตรที่ตอนนี้ลุ้นว่าจะเริ่มขึ้นเก้าอี้นายกเมื่อไหร่และจะเป็นถึงเมื่อไหร่ค่ะ
คือเขาพูดอย่างนี้ฮะน้องมิวฮะ
ว่ายังไงคะ
ลงทุนครั้งเดียว
อ่ะ
นะฮะ ได้ นายกสองคน หมายถึงว่าลงทุนก็คือเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
อ่า
ครั้งเดียว
ค่ะ
ได้คุณเศรษฐาเป็นนายกนะฮะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ไปสามปีไม่เกินสามปีเนี่ยนะฮะโอกาสของคุณเศรษฐาก็สักปีครึ่งนะฮะแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งก็ปีครึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ
หลังจากนั้นก็แก้รัฐธรรมนูญบางส่วนแล้วก็ยุบสภาแล้วก็ไปเลือกตั้ง
ค่ะ
คือถ้าจะปล่อยให้คุณเศรษฐาอยู่ยาวเนี่ยนะฮะจนครบแล้วไปเลือกตั้งแล้วเอาคุณอุ๊งอิ๊งกลับมาเป็นนายกเนี่ย มันจะยากนะฮะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลงทุนครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นแคนดิเดตนายกอยู่แล้วก็สามารถที่จะเป็นนายกต่อคุณเศรษฐาได้เลยขึ้นอยู่กับวันวอเวลานอที่เหมาะสมนี่ก็คือนายกคนละครึ่งนะฮะแต่ว่าครอบครัวนายกครอบครัวชินวัตรตระกูลนายกเนี่ยถูกยึดอำนาจมาแล้วสองครั้งนะฮะไปดูกันฮะ
ตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า นะคะ ตอนนั้นยึดอำนาจโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินค่ะ ท่านก็ยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เหตุผลก็คือการยึดอำนาจครั้งนี้เกิดจากการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลดังกล่าว ก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง แบ่งฝักแบ่งฝ่ายขาดความสามัคคีอย่างที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย และการบริหารราชการแผ่นดินไปในทางทุจริตอย่างกว้างขวาง หมิ่นเหม่ต่อการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะคะ อันนี้ครั้งแรกต่อมา ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เหตุผลก็พรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็เสนอให้คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก ต่อมามีการร่างพรบนิรโทษกรรมนะคะ จึงมีเสียงต่อต้านจากกลุ่มกปปส ทำให้คุณยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภาเพื่อมีการเลือกตั้งใหม่ แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ดำเนินการไม่เรียบร้อย เพราะได้รับแรงต้านจากกลุ่มกปปส ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินนะคะ ให้การเลือกตั้งปี ห้าเจ็ด เป็นโมฆะ รวมถึงคุณยิ่งลักษณ์ถูกตัดสินว่าขาดคุณสมบัติเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายโดยมิชอบ ทำให้ต้องแต่งตั้งนายกรักษาการมาแทนค่ะ
ครับนะฮะฉะนั้นนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเราต้องจับตาดูบทบาทของนายกเศรษฐานะฮะแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งให้ดีว่าจะมีการสับเปลี่ยนตัวเพื่อคุณอุ๊งอิ๊งจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเมื่อไหร่